ครับหลวงตาแล้วทีเนี้ยครับ ผม ได้ฟังปัญหาจากน้องๆมาครับหลายๆคนอ่ะเขารู้สึกว่า เขาชอบเปลี่ยนงานใหม่กันเหลือเกินเด็กสมัยเนี้ย หลวงตาลองให้ข้อคิด เด็กๆหน่อยได้ไหมครับ
มีเด็กที่เปลี่ยนงานใหม่เนี่ยแบ่งออกเป็น3พวก พวกหนึ่งวิ่งตามเพื่อน เพื่อนที่ตัวเองชอบ เพื่อนที่ตัวเองรัก ทำงานตรงไหนก็อยากไปทำตรงนั้น แต่งานที่เราทำนั้นบางทีเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องกระโดดไปตามเพื่อน เพราะว่าถ้าเรากระโดดไปบางคนไม่ฉลาด ยังไม่ได้สมัคร ยังไม่ได้ทำ เขายังไม่เรียกเลย ลาออกจากงานนี้ไปแล้ว ก็ไปก็สมัครเข้าไม่ได้ แล้วก็มีปัญหา เมื่อมีปัญหาแล้วก็แก้ไม่ตก เมื่อปัญหาแก้ไม่ตกก็มีปัญหาในค่าใช้จ่าย เพราะเวลานี้เราเนี่ยมีงานจะต้องทำในการใช้จ่ายเนี่ยมีมาก หนึ่ง ไหนจะผ่อนรถ ไหนจะผ่อนมอเตอร์ไซค์ ไหนจะผ่อนบ้าน ไหนจะส่ง ให้กับกิ๊ก ไหนจะมีปัญหาเรื่องอื่นอีกมาก แล้วก็ถ้าเราไปเปลี่ยนงานแบบไม่มีเหตุไม่มีผล ผลเสียก็จะเกิดแก่เรา หลักธรรมทางพุทธศาสนาท่านสอน3อย่าง 1 ให้มีสติคิดให้ดี 2 ให้มีสมาธิตั้งจิตให้แน่วแน่เข้มแข็ง พิจารณาให้รอบคอบ 3 ใช้ปัญญางานที่เราจะไปเปลี่ยนใหม่นั้นเงินเดือนเท่าไหร่ แล้วงานที่เราทำเงินเดือนเท่าไหร่ ไม่ใช่เราไปวิ่งตามเพื่อน เพื่อนทำงานที่ไหน ก็อยากไปตามเพื่อนที่นั่นไม่ถูก